ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม PUBG Mobile และเกมอื่นๆ อีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้ สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท Gas Top Up อย่าลืมแอดด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUKEEHABA นะคะ ตอนนี้ก็มีของมาใหม่เนาะเป็น SELECTION Lucky Spin นะคะ ก็ตามชื่อเลยสามารถเลือกรางวัลให้เข้ามาในวงล้อของการสุ่มได้ จะมีให้กด Reset นะคะ ในการเลือก สาม ครั้ง แล้วก็จะมีของรางวัลด้วยทุกๆการสุ่มนะคะ ทุกคนไม่ใช่แค่รอบเดียวนะ จะได้ครบทุกๆ สิบ ยี่สิบ สี่สิบ และ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เนี่ยจะเป็นของแดง ก็นั่นแหละมีระดับของเขานะคะ มีให้สุ่ม สิบ ครั้งนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู ซี แล้วก็มีครั้งแรกของวันด้วย ทุกๆตลอดระยะเวลากิจกรรม ส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู ซี เนี่ย อันนี้จะได้แค่สุ่มครั้งแรกเท่านั้นนะคะ ต่อจากนั้นก็จะราคาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ยู ซี ของพี่นี่ก็ได้เลือก เลือกมาละนะคะ ที่จะสุ่ม โอ้ อันนี้เราก็สามารถกดสุ่มได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเลือกเลือกว่าเราจะเอาอันไหน ทุกๆสิบครั้งนะทุกคน ก็ถือว่าเป็นวงล้อที่ดีอันหนึ่งนะ แต่คนที่เคยสุ่มเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแอบหน่อยกันนิดนึงเนาะ เพราะว่าราคานั้นก็ค่อนข้างถูกเลยทีเดียว สิบกล่องอะ สามร้อยกว่า ยู ซี เท่านั้นทุกคน เมื่อก่อนนี่ สิบ กล่อง หนึ่งพันสองร้อย ยู ซี นะจ๊ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีของพวกอุปกรณ์อัปเกรด มีของระดับม่วง อันนี้ครบทุกๆยี่สิบ แล้วก็มีของชมพู แล้วก็อันสุดท้ายก็ของแดง กดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่สิบเอ็ด ครั้ง อู้ บิกินี่ ชุดว่ายน้ำกลับมานะคะ น่าจะครบเลยเนาะ อยากได้ชุดสีดำ สีชมพูฟ้าก็ได้ ชุดสับปะรดก็มานะคะ ชุดหน่วยก็มี เป็นหน่วยแบบอีกรุ่นหนึ่งอะ มันไม่ใช่เป็น เอ่อ ชุดที่แบบว่าเขาทำการแข่งเนาะ ถ้าอันนั้นอะเขาจะมีโลโก้ข้างหลัง แล้วก็มีสีสัน โอ้ ชุดว่ายน้ำมา เห็นมีประเด็นกันในกลุ่มด้วย จริงๆก็ไม่อยากจะให้นอยจนเอาแบบไปเพ้อไปอะไรกันขนาดนั้นนะเนาะ ด้วยความที่แบบว่าเป็นระบบเกมอ่ะ เขาก็ต้องหาจุดขายของเขาเนาะ ให้แบบว่า เนื่องจากมันเป็นเกมฟรีทุกคนเข้าใจ feel ปะ กลไกการตลาดของเขาอะเนาะ ถ้าไม่มีเงินก็เกมก็อยู่ไม่ได้นะทุกคน โอ้โห โอ้ หัวปู่ จริงๆมันก็เป็นกล่องที่ไม่เกลือเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่ามันมีการันตีด้วย อย่างไอ้ที่พวกสุ่มครบอะ มันจะไม่ออกของซ้ำนะ ถ้ากรณีที่เรายังไม่ได้นะ โอ้ นี่ไง เสื้อหน่วยมาละ บางคนก็สุ่มกันออกง่ายๆเนาะ แต่พี่สุ่มออกไม่ได้เลยนะคะ เพิ่งมาได้กดตอนที่เนี่ยรางวัลสุ่มครบ อันนี้ก็ของชมพู ถ้าขี้เกียจเลือกก็กดสุ่มรางวัลได้เลยนะคะ เขาก็จะออโต้ให้นะ ส่วนมากของที่เรายังไม่มีหรือยังไม่ได้เนี่ย มันก็จะค่อยๆทยอยออกมาให้นะคะ ถ้าเลือกครบแล้วนะคะ ก็กดตกลง เปิดกล่องทั้งหมด เนี่ย โอ้โห <laughs> สำหรับใครที่แบบว่า ไอ ดี ปั้นใหม่เหมือนของพี่เนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะแบบว่า คุ้มอะ โคตรคุ้มเลยนะคะ สำหรับกล่องสุ่มนี้ นี่เห็นไหม อย่างอันนี้ก็เลือกห้าชิ้นนะคะ ในการสุ่ม พวกกล่องสุ่มครบเนี่ยก็เหมือนได้เป็นของแถมของฟรีอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ แค่สุ่มครบหนึ่งร้อยครั้งนะคะ ก็เลือกรับของแดงได้เลย เน้นๆหนึ่งชิ้น พี่เนี่ยสุ่มไปหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครั้ง เสียแค่ประมาณ สี่พันแปดร้อย ยู ซี มาดูของรางวัลนะ ได้อะไรบ้างนะทุกคน ได้ชุดแดงมาหนึ่งเนาะ แล้วก็มีชุดชมพูสามนะคะ มีหัว หัวน่าจะได้ครบเลยนะ ของมงของม่วงได้ครบเลยเนาะ ชุดสับปะรด ชุดขาวก็ครบนะคะ มีหมวกด้วย ใครสุ่มมาแล้วบ้าง หรือใครยังไม่ได้สุ่มก็ลองไปสุ่มดูคุ้มมากนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการแข่งขัน พี เค Team ฝากป้ายเนมด้วยนะทุกคน กดค้นหานะคะ เพิ่มเพื่อนไอตูดซ่านะคะ พิมพ์ตามนี้เลย หรือว่ากดค้นหาเลข ยู ไอ ดี ก็ได้ ไม่ต้องแอดเพื่อน ไม่ต้องเพิ่มเพื่อน ไม่ต้องเป็นเพื่อนนะคะ แค่ส่งค่านิยมในช่วงของการจับคู่การแข่ง เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของพี่แล้ว ทุกคนสังเกตมุมขวาล่างนะคะ จะมีรูปน้องไก่ ก็จะมีให้กดส่งค่านิยมนะคะ เมื่ออยู่ในช่วงของการจับคู่กันแข่งมันก็จะมีแถบเมนูด้านบนทุกคนเห็นไหม จะมีป้ายชื่อนะคะ มีเลเวล แล้วก็มีจำนวนนะคะ คะแนนหรือว่าค่านิยมที่เราส่งไป นี่เห็นไหม ไก่ฟรีก็ได้นะคะ ไก่เหรียญหรือว่าไก่เงินเกมนะคะ หรือว่าจะเป็นค่านิยมอื่นๆ รวมไปถึงค่านิยมแบบทีละ ห้าหมื่น ที่สามารถกดซื้อได้ในร้านค้านะคะ เขาก็มีขายเหมือนกันราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ยู ซี หรือจะเป็นไก่เล็กไก่น้อยที่เรามีอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่งให้กับใครก็ได้ในทีมนะคะ ก็กดเข้าไปที่หน้ารวมทีมนะ เนี่ย จิ้มเข้าไปเลย คะแนนเขาจะเฉลี่ยแล้วก็บวกรวมกันนะคะ ส่งให้น้องกล้วย ให้พี่มิ้ง ให้พี่นก ให้น้องคิวนะคะ ทั้งสี่คน คะแนนเขาก็จะรวมกัน เห็นไหม แต่ละชิ้นก็จะมีบอกนะคะว่าความนิยมเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ หากว่าใครขี้เกียจค้นหาชื่อนะคะ ก็สามารถปัดมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราจิ้มไปที่รูปไฟเลื่อนลงไปล่างสุดเลย ตรงรวมทีมท้าดวลความนิยม จะมีทีมหรือไม่มีทีมก็สามารถเปย์ให้กับทีมอื่นได้นะคะ กดเข้าไปที่รางวัลแล้วก็อันดับซีซั่น ทีมของพี่ก็จะอยู่ตอนนี้อันดับที่ ยี่สิบ นะ เดี๋ยวก็จะมีการจะอาจจะขึ้นหรืออาจจะลงหรืออาจจะหลุดท็อปร้อยไป ดังนั้นก็แนะนำให้กดค้นหาชื่อหรือว่า ยู ไอ ดี ก็ได้นะคะ ก็เนี่ยจิ้มเข้าไปเลยตรงที่ ไอ ดี น้องกล้วยแมนนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมเนาะ อาจจะเปย์ให้คนอื่นก็กดไปที่รูปไฟนะคะ ก็ก็จะมีบอกอยู่ว่ารวมทีมนะคะ หรือว่าสมาชิกในทีมนะคะ เพื่อเปย์ให้กับผู้เล่นอื่นในทีมก็ได้ นี่เห็นไหมรวมทีม ก็ตามนี้เลยนะคะ สำหรับป้ายทีมเนมของเรานั้นก็จะอัพเลเวลสามในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ตอน สิบหกนาฬิกาห้านาที แล้วเลเวลสี่ก็จะค่อยๆตามมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการแข่งตอนนี้เนี่ย ยังอยู่ในรอบที่สาม ยังมีการแข่งอีก ห้า รอบนะคะ ก็อาจจะได้เลเวลสี่ตอนแข่งรอบที่ ห้า หรือ หก ประมาณนี้ ยังไงก็ได้เลเวลสี่แน่นอนนะจ๊ะ ในส่วนของป้ายนำหน้าชื่อนะ เขาก็จะโชว์ตรงหน้ารายชื่อเพื่อน เวลารวมทีมหน้าล็อบบี้ หรือแม้กระทั่งตอนสรุปคะแนนเวลาเล่นเกมนะคะ เราสามารถไปเปย์ให้กี่ทีม กี่ป้ายก็ได้นะคะ แค่เปย์ให้ครบ ห้าหมื่น แต้ม ก็จะได้รับป้ายเลยทันที สามารถเข้าไปตั้งค่าป้ายนะคะ ได้ที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วก็กดเพิ่มเติม ตรงตั้งค่าป้ายเนี่ยจะอยู่ข้างล่างของกรอบรูป เห็นไหมทุกคน ในการเปย์เพื่อรับป้ายนะคะ จะเป็นป้ายที่ทำการแข่งณรอบปัจจุบันเท่านั้น ถ้าสมมติกรณีเราเห็นคนอื่นเขาใช้ป้าย อย่างนี้ อย่างของพี่เนี่ยเห็นไหม ถ้าสมมติเป็นป้ายเนมอันเก่าอย่างเงี้ย แต่เรามาเปย์ในรอบการแข่งรอบนี้ ถ้าเปย์มานะคะ มันจะมีแถบเมนูขึ้นมาที่พี่ให้ดูเมื่อสักครู่เนาะ มันก็จะเป็นชื่อของเนม แล้วก็แถบสีชมพูซากุระของทีมแข่งในรอบนี้นั่นเองอาจจะมีบางคนเข้าใจผิดไปเปย์ให้กับคนอื่นที่เขาใช้ป้ายเนม อันนั้นน่ะจะไม่ได้รับป้ายเนมนะคะ ใครอยากได้ป้ายเนมจะต้องเปย์ให้กับทีมที่เป็นเจ้าของป้าย ซึ่งก็จะเป็นสี่คนนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับแน่ๆเลย ร้อย อยเปอร์เซ็นต์ เลเวลป้ายนะคะ จะลิงก์กับทีมเจ้าของป้าย ตอนนี้เลเวลสองเนาะ ถ้าทีมของพี่มีการอัพเลเวลสามนะ ใครที่เปย์มาก่อนหน้านี้ก็จะ level up เหมือนกันนะคะ ก็คือเปย์แค่รอบเดียว ห้าหมื่น แต้มก็คือจบ และนี่ก็จะเป็นวันเวลานะคะสำหรับการเปย์ค่านิยมเพื่อที่จะได้รับป้ายแน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ